สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของพี่หมอนะครับ เป็นช anel ของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโรต์ นะครับ การดูดวงของพี่หมอก็คือเป็นการดูดวงผ่านของพลังจิตสัมผัสกับตัวไพ่ ก็จะดูดวงได้ถึงความรู้สึก นึกคิด ภาษา สิ่งที่ซ่อนไว้ ความในใจที่อยากจะบอก จิตวิญญาณ พลังแห่งกรรม พี่หมอก็สามารถที่จะบอกผ่านพลังงานแห่งไพ่นี้ได้ สำหรับเช้านี้เรามา เริ่มต้นกันนะครับ คลิปนี้เรามาเริ่มต้นกันว่า มีพลังงานใด ที่เกี่ยวกับ คนที่ คุณกำลังมีประเด็นหรือว่าตัวคุณเองนะ ตัวคุณเองมีพลังงานของด้านความรักมีพลังงานใดเข้ามาเกี่ยวข้อง บ้างไหม แล้วเขารู้สึกอย่างไรนะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่คู่ เอาละ คู่ที่หนึ่ง มีพลังงานของใครที่เข้ามาเกี่ยวพัน แล้วพลังงานนั้นเกี่ยวพันแล้วเขารู้สึกอย่างไร เป็นคนเก่าของคุณน่ะ เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อยากมอบสิ่งที่มีค่า เพราะว่าเขาคิดว่าคุณคือสิ่งที่ทรงคุณค่าในหัวใจของเขาเสมอ มี ใครที่มีประเด็นเกี่ยวกับความรักเก่าที่คนเลิกลาหรือจบกันไปแล้วนะครับ เขากำลังคิดถึง อยากจะกลับมา พลังของเขา นั้น นะ เขาพุ่งต้านแรง พลังของเขาพุ่งมาแบบอยากจะเข้ามาหาตัวคุณเนาะ แต่มีความลังเลในความรู้สึกอยู่นะครับ และเขากำ เขาอยู่ที่ห่างไกลกับคุณอ่ะ คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ หมายถึงว่ามันอยู่คนละ คนละที่แล้ว บางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศ เขาคิดกำลังอยู่ในช่วงของการที่ จะ make decision หรือว่ากำลังจะตัดสินใจนั่นเอง คิดวนไปวนมาในความรู้สึก อยู่เป็นรอบๆ ระลอกระลอกอยู่นะครับ ตอนนี้นะ ความฝันของเขาในใจของเขา เขายังมีฝันที่จะ มีครอบครัวกับคุณ อยากจะสร้างความสุขไปด้วยกัน เขาอยากจะแบ่งปันสิ่งต่างๆ แบ่งปันความสุขให้คุณ เขายังคิดอยู่เสมอเลย กำลังคิดจะตัดสินใจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ มีพลังงานของการเรียกว่ากระตุ้นเตือนจากภายในเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการกลับมาเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่เขาอะกำลังตัดสินใจอะ เขากำลังคิดทบทวนอยู่ มาดูข้อกังวลของเขาดีกว่า เขากังวลอะไร ทำไมถึงไม่กล้า พี่หมอขอใช้ไพ่สักสามคู่บอกสิ่งที่เขากังวลอยู่ กังวลอะไรถึงยังไม่กล้า สิ่งที่เขากังวลก็คือ มันเป็นความรู้สึกผิด เขากำลัง เขากำลังรู้สึกว่า เขาเคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ เนาะ แล้วก็เขา เขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว นะ ภาพของการที่เขาตัดสินใจ แล้วเขารู้สึกผิด ที่เขา เรียกว่าใช้ ใช้ พลังบางอย่างที่เขาไปเปลี่ยนแปลงไปเริ่มต้นสิ่งใหม่เนาะ หรือว่าเขาเดินจากคุณไป เขาไปเริ่มต้นสิ่งใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะ เขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันติดอยู่ในใจ เนาะ อืม เขาตัด เขาได้ตัดสินใจไปเริ่มต้นสิ่งใหม่บางอย่าง เขาเลยรู้สึกว่าการที่เขาตัดสินใจไปเริ่มต้นสิ่งใหม่เนาะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันคือประเด็นที่เขาลังเล เขาสิ่งที่มันลังเลอยู่ในหัวใจ ใจที่มันพุ่งพล่าน ใจที่มันรู้สึกว่ามันลังเลอยู่ ไม่กล้ายอมรับผลลัพธ์ ก็คือว่า เขาอะจริงๆใจอยากขอโทษ ใจอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่เขาก็กลัว มีความกลัว ที่จะสูญเสียคุณไป มีความกลัว นะ อยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่ ในใจลึกๆเขาก็มีความเหงาอยู่ในหัวใจเขาส่วนหนึ่ง นะครับ และเขาก็รู้สึกลังเลว่าตอนนี้มันควรจะหยุดพัก นะควรจะหยุดพักหรือไม่ ควรจะพักกายพักใจก่อนดีไหม เนาะ คือความรู้สึกของเขาเนาะ หนึ่ง เขาอยู่ในกระบวนการของการเรียนการสำนึกอะ พลังงานของเขาคือคืออยู่ในกระบวนการของการเริ่มต้นที่จะมีจิตสำนึกด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เขาเคยทำมา เขาทำอะไรมาไม่ดี เขาไป ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เขาอาจจะไปสร้างสิ่งที่มันไม่ดีในความรู้สึก ที่มันกระทบต่อจิตใจของคุณ กระบวนการตรงนี้จักรวาลบอกว่าเขากำลังเริ่ม ถูกกลไกของพลังแห่งความยุติธรรมของจักรวาลสั่งสอนเขาให้เขาเริ่มต้นในการเรียนรู้ นะ เขาคิดถึงช่วงนี้จักรวาลทำให้เขานะมีความรู้สึกว่าอยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาศึกษา อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไป เพราะว่าคุณคือสิ่งที่เขารู้สึกว่ามีค่าต่อความรู้สึกของเขา การที่เขา การที่คุณเงียบหายไปหรือเขาเงียบหายไปจริงๆแล้วในความรู้สึกของเขา มันเป็นพลังงานของการถูกทิ้งเอาไว้ให้เหงาและโดดเดี่ยว สิ่งเหล่านี้จักรวาลสั่งสอนเขาให้เขาได้เรียนรู้ว่าใครคือคนที่มีคุณค่า ใครคือคนที่มีความหมายในหัวใจ คนที่เขาเคยเอาเปรียบ คนที่เขาทำไม่ดีมา จักรวาลกำลังที่จะเร่งสั่งสอนให้เขาทบทวนและคิด เขาใจเขาอยากมาแต่จักรวาลไม่ให้มา เพราะว่าจักรวาลกำลังสั่งสอนให้เขาทบทวนเรื่องราวความผิดพลาดทั้งหมด เขาจะต้องถูกกลับไปในเวอร์ชั่นใหม่เท่านั้นถึงจะกลับไปได้ เขากำลังคิดวกวนถึงเรื่องของการหยุดพัก ให้เขาหยุดพักบ้าง เพราะว่าน่าจะเป็นปัญหา มากมายที่รุมล้อมในตัวเขา จักรวาลสั่งให้เขานอน หยุดพักนิ่งๆ และให้คิดทบทวนทุกอย่างวนเวียนไป จักรวาลกำลังที่จะสั่งสอนใน เรื่องของความถูกต้องเรื่องของอดีตที่ผ่านมา เป็นกระบวนการของการเรียนรู้เพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ เขาจึงอยู่ในโหมดของความรู้สึกที่ว่าใจพุ่งแต่ไม่ตัดสินใจนั่นเอง นี่คือ ความรู้สึกที่ยังไม่สามารถมาเริ่มต้นได้ เพราะอยู่ในกระบวนการ นะครับ หรือ process หรือว่ากระบวนการที่เขาจะต้องตื่นรู้เสียก่อนเนาะ ตอนนี้เขากำลังตื่นรู้แล้วอยู่ในกระบวนการของการเริ่มต้นของการตื่นรู้ คิดถึงเรื่องราวต่างๆ คิดถึงความดีงาม คิดถึงความบริสุทธิ์ของหัวใจแห่งความรักที่เคยมีในการเก่าก่อนนั่นเอง เราถามไพ่ต่อ ขอไพ่บอกพลังงานว่าเขาอยากจะเริ่มต้นกับความรักเก่าๆที่มันอบอุ่นเนาะ ใครที่มีพลังงานความรักที่เคยมีอดีตที่อบอุ่นในหัวใจแล้วเลิกลากันไป เขาอยู่ห่างกันไปแล้ว ความรู้สึกอดีตเก่าก่อนนั้น เขาคิดถึงอะไรบ้าง เราจะใช้ไพ่ใดถาม เขาคิดถึงอะไรบ้าง ขอใช้ไพ่ความหมายสามคู่อธิบายความในใจว่าคิดถึงเรื่องราวอะไรกับคุณโรคดวงบ้าง ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เขาคิดอะไรบ้างเรื่องราวเก่าๆโอ้ เขาคิดถึง คิดถึงอะไรบ้างโอ้นี่ไง เห็นแล้วล่ะ เขาพลังงานของของเรื่องราวเก่าๆที่เขาคิดถึงอ่ะมันมีเรื่องทั้งด้านสองด้านเลยอ่ะ คือ คือมันมี เขาคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มันอิสระมันเป็นรักที่มันมีความสุขมันเป็นความรักที่คุณกับเขาอ่ะเคยร่วมกันเดินมาแบบ ไม่เคยกลัวสิ่งใดร่วมกันเริ่มต้นความรักเริ่มต้นความรักที่มันใสๆมันบริสุทธิ์แล้วมันมีพลังงานแห่งความรักคือไปไหนไปกันนะมันอิสระมันไร้แบบไร้ข้อกังขาเนาะมันมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงของเริ่มต้นนั่นเองและแต่เขาก็รู้สึกอีกด้านหนึ่งนะความรู้สึกเก่าของเขาที่ปรากฏขึ้นนะ นะก็คือ เขารู้สึกถึงการจบสิ้นของความรักเขาเริ่มทบทวนสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรักความรู้สึกตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มคบกับคุณเขาไล่เลียงไล่เลียงเหมือนกับภาพของวิดีโอที่มันเลื่อนผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆสุดท้ายในระหว่างนั้นน่ะในระหว่างการเรียนรู้น่ะเขาพบกับปัญหาที่เขาสร้างขึ้นเขาก่อวินาศกรรม เขาทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็ยืนโศกเศร้าเสียใจ เขา คิดว่า เรื่องราวเหล่านี้มันจบลงไปแล้ว แต่ ลึกๆในใจของเขาที่หวนคิดนั้นเนี่ยยังมีพลังงานของหัวใจ นะหัวใจเรื่องเก่าๆคือหัวใจที่มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะมันเป็นรักที่ผุดขึ้นนะมันเป็นรักที่มันมีคนที่มากกว่า หนึ่งคู่ความสัมพันธ์เขาคิดเขาเสียใจ เขาคิดถึงความรักที่มันเริ่มต้นมันสดใสมันมีพลังแต่มันก็จบลงไปแล้วเพราะ อำนาจแห่งฤทธิ์ ของรักสามเศร้าแต่ในใจนั้นอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งบางพลังงานอาจจะเป็นรักสามเศร้านะบางพลังงานอาจจะเป็นพลังงานของสิ่งที่เขาคิดถึงเรื่องราวความหลังเก่าๆก็คือ เขากำลังคิดถึงเรื่องของการสร้าง การสร้างกันใหม่ สร้างโครงสร้างของความรักเขาอยากหยิบยื่นหัวใจอันบริสุทธิ์ตอนนี้มันมีพลังงานของการเคลื่อนไหวอยู่ในหัวใจเขาลึกๆนุ่มๆลึกๆอยู่ว่า เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นความมั่นคงอยากมอบความมั่นคงให้กับคนเก่าคนรักเก่าอยากจะเรียกว่าสร้างอยากกลับมาอยากกลับมาสร้างเขาเห็นคุณค่าและอยากกลับมาสร้างกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือความรู้สึก ของคนที่คุณมีประเด็นอยู่ นะครับ มาดู มาดูเจาะลึกอ่ะมาดูพี่หมอจะเจาะลึกเข้าไปอีกให้ดูนะ เสียใจอะไรสิ่งที่จบ ขอพลังงานของความเศร้าโศกเสียใจในความรู้สึกของเขาสามคู่ ถ้าพลังงานศักดิ์สิทธิ์จะบอก คือเรื่องใด ทำไมถึงเศร้าอ่ะ เศร้าเรื่องอะไร เศร้านักหนาเรื่องอะไรจ๊ะ เขาเศร้า สิ่งที่เศร้าน่ะเหรอ รักที่บริสุทธิ์แต่ต้องแบกมันคือรักสามเศร้านะครับ หรือรักที่เต็มไปด้วยปัญหา การเริ่มต้นใหม่ของความรัก ความรักนี้มันเริ่มต้นด้วยคนสามคนน่ะ มันมีคนสามคนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะมองว่าในใจของเขากำลังคิดทบทวนถึงเรื่องของ ตั้งแต่การเริ่มต้นของมิตรภาพทุกอย่าง และความรักที่มันบริสุทธิ์ด้วยหัวใจ แต่เต็มไปด้วยปัญหาที่ต้องแบกรับภาระ แต่เขาไม่อยากจะวางมันหรอกนะ เขายังนิ่งอยู่แต่ว่าหัวใจของเขาอะ เขาโฟกัสความมั่นคงแหละ เขายังมีความมั่นคงนะ เขาอยากจะกลับมาในความรักความสัมพันธ์ หัวใจเขายังคิดถึง เขาอยากจะ เรียกว่าส่งความรักนี้มาให้ แต่ ปัญหามันค่อนข้างเยอะในความรักที่เป็นอยู่ คุณกับเขารักกัน แต่เต็มไปด้วยปัญหาที่ซุกซ่อนในหัวใจเขา มันเป็นรักที่เริ่มต้นด้วยมีคนสามคนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เลยต้องเป็นความรักที่ต้องแบกปัญหากันอยู่นะ แต่จริงๆแล้วเขามั่นคงในหัวใจกับคุณ และ รักคุณ อยากเดินเข้ามาหา นี่คือ พลังงานของคนที่คุณมีประเด็น สิ่งที่เขา ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า จะถามหัวใจของเขาอะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเป็นข้อความ อยากจะส่งข้อความในหัวใจ สามข้อความหลักที่สุดในหัวใจของเขาณวันนี้เวลานี้ ที่ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ หัวใจของเขาอะอยากพูด ถ้าเขาพูดได้อีกครั้งหนึ่ง เขาอยากบอกอะไร ในความรู้สึกในหัวใจของเขา ถ้าเลือกได้เขาอยากบอกอะไร ในวันที่วันนี้ไม่มีคุณเคียงข้างแล้ว อยากบอกอะไร สิ่งที่คุณอยากบอกมากที่สุด คุณอยากบอกอะไร เสียงหัวใจของเขาอยากบอกอะไร ถ้ากลับมาพูดกันได้อีกครั้งหนึ่ง กลับมาเริ่มต้นด้วยกันได้ไหมอ่ะ ผมอยากกลับมาหา ผมอยากกลับมาหาหัวใจของผม หัวใจที่มันมีแรงผลักดัน ผมเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในหัวใจของผมอะ ลึกๆผมยัง ยัง ยังลึกๆผมยังเห็นความแบบอ่อนโยนในตัวคุณอะ ความนิ่งของคุณอะ มันเป็นความแข็งแกร่งภายในอะ คุณเงียบเนาะ แต่ว่า ผมเห็นความ ผมเห็นคุณด้วยความเคารพนะ คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณสยบผมได้ทุกอย่าง ลึกๆเขากำลังแบบ เขาเห็นแบบคุณเป็นคนที่เป็นรัก ในที่ลับๆของเขา เป็นความรู้สึกที่สุขล้นในหัวใจ เป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกมาสู่ภายนอกได้ มันเป็นความรักที่ลึกซึ้งในหัวใจ แล้วเขาก็เก็บมันไว้อยู่ในความทรงจำ เก็บไว้อยู่ในส่วนลึกของก้นบึ้งในหัวใจ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเขาได้ทำร้ายคนที่เขา รักเขาด้วยหัวใจ คือเขาบอกว่าเขาได้ทำร้ายคนที่รักเขา คนที่เมตตาเขา คนที่ให้อภัยเขามาตลอด เขาได้ทำร้ายด้วยการเดินจากมา แบบเห็นแก่ตัว นี่คือพลังงาน หรือข้อความที่เขาอยากจะบอกตอนนี้ อยากกลับมาเริ่มต้นและรักมากโดยที่บอกใครไม่ได้ มันรักล้นใจ เนาะ และก็เขาเสียใจที่ได้ทำร้าย คุณแบบเห็นแก่ตัว นี่คือพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับ ลูกดวงที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ใคร นะคิดว่าดวงนี้เป็นของคุณนะ นะครับ ฝากกดเครื่องหมายบวกกดหัวใจและพิมพ์คอมเมนต์นะน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไว้นะครับ และ กด บันทึกเป็นรายการโปรดนะครับ กดรีโพสต์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นค่าครูสำหรับการดูดวงนะ แล้วกลับมาพบกันนะครับ และก็ ใครที่มาจากอีกช anel หนึ่งนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาติดตามพลังงานของคนที่คุณมีประเด็นในความรัก ผ่านไพ่ทาโร่ไพ่พิเศษ ที่มี เรื่องอดีตนะครับ มีการใช้งานหรือมีประวัติมาอย่างยาวนานมากกว่า เจ็ดร้อย ปีนั่นเองนะครับ เราจะสัมผัสพลังงานของหัวใจเขา ถามหัวใจเขาได้ เราจะได้รับการยกพลังงานให้ขึ้นสู่ทางออก จะได้มีแสงสว่างในหัวใจ ใครประสงค์ที่จะดูดวงกับพี่หมอสามารถทักพี่หมอมาได้โดยตรงนะครับ ผ่านช anel ข้อความนะ แล้วเราจะกลับมาพบกับ เรียกว่าความรู้สึกของเขากันอีกในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ